สวดมนต์ ตั้งจิตถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภากันต่อไป อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ กราบพระพุทธ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ กราบพระธรรม สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สะระณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สะระณัง คัจฉามิ อิติปิโส ภะคะวา อะระหัง สัมมาสัมพุทโธ วิชชาจะระณะสัมปันโน สุคะโต โลกะวิทู อนุตตะโร ปุริสะธัมมะสารถิ สัตถา เทวะมะนุสสานัง พุทโธ ภะคะวาติ ยันตุนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปินัง อะกันตัง พุทธานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปิณัง อะกันตัง ธัมมานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สามีจิปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริสะยุคานิ อัฏฐะ ปุริสะปุคคะลา เอสะ ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชะลีกะระณีโย อนุตตะรัง ปุญญักเขตตัง โลกัสสาติ ยันตุนนิมิตตัง อะวะมังคะลัญจะ โย จามะนาโป สะกุณัสสะ สัทโธ ปาปะกะโห ตุ สุปิณัง อะกันตัง สังฆานุภาเวนะ วินาสะเมนตุ วิปัสสิสสะ นะมัตถุ จักขุมันตัสสะ สิริมะโต สิกขิสสัพเพ นะมัตถุ สัพพะพุทธานุกัมปิโน เวสสะภุสสะ นะมัตถุ นะหาตะกัสสะ ตะปัสสิโน นะมัตถุ กะกุสันตัสสะ มาระเสนะปะมัตติโน โกนาคมนัสสะ นะมัตถุ พราหมณัสสะ วุสีมะโต กัสสะปัสสะ นะมัตถุ วิปะมุตตัสสะ สัพพะทิ อังคีรสัสสะ นะมัตถุ สักยะปุตตัสสะ สิริมาโต โย อิมัง ธัมมะเทเสสิ สัพพะทุกขาปะนูทะนัง เย จาปิ นิพพุตา โลเก ยะถาภูตัง วิปัสสิสุง เต ชะนา อภิสุณา มะหันตา วีตะสาระทา วิชชาหิตัง เทวะมะนุสสานัง ยัง นะมัสสันติ โคตะมัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง มะหันตัง วีตะสาระทัง วิชชาจะระณะสัมปันนัง พุทธัง วันทามะ โคตะมันติ ยะโตหัง ภะคินี อริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญจิจจะ ปาณัง ชีวิตา วโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ คัพภะสา โพชฌังโค สะติสังขาโต ธัมมานัง วิจโย ตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิ โพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สะมาธุเปกขะโพชฌังคา สัตเต เต สัพพะทักขิณา มุนินา สะมะทักขาตา ภาวิตา บาหุลีกตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา เอกัสมิง สะมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสะปัง กิลาเน ทุกขิเต ทิสวา โพชฌังเข สัตตะ เทสะยิ เตจะตัง อภินันทิตวา โรคามุจฉิงสุ ตังคะเน เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา เอกทา ธัมมราชาปิ เกลัญเยนะ ภิปริโต จุณฑะเถเรนะ ทัญเยวะ พนาเปตวานะ สาทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหาวุฑฒาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา ปะหินา เตจะ อาพาธา ติณณันนัมปิ มะเหสินัง มัคคาหัตถะกิเลสาวะ ปัตตานุปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจะวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต โดยบทพุทธานุภาพขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ โดยบทธรรมานุภาพอันเป็นศาสนคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยบทสังฆานุภาพอันเป็นอริยะเจ้าจุตนจุองค์ บทสาธยายมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ด้วยจิตอันตั้งมั่นเป็นสมาธิ อาตมาภาพขอถวายเป็นพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอตั้งจิตอธิษฐานขอพระองค์ท่านได้ทรงหายจากอาการพระประชวร การเจ็บไข้ได้ป่วย ขอหื้อหาย ขอหื้อหาย ขอพระองค์จงมีพระสุขภาพพลามัยอันแข็งแรงดุจดั้งเดิม ขอหื้อพระองค์มีพระชนมายุยิ่งยืนนานได้ 120 พระพรรษายิ่งๆ ขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุ กรมอุตุ เปิ้นบอก เปิ้นตัก เปิ้นเตือนว่าระยะนี้พายุโซนร้อน เกิดขึ้นหลายอำเภอหลายจังหวัด ถึงบ้านเฮาบ่เกยเจอเตื้อ ก็จะไปชะล่าใจ๋ หื้อระมัดระวัง บางครั้งบางตี้ก็เสียข้าวเสียของ เสียทุกสิ่งทุกอย่าง ลมปั๊ดปิวว่อนไป อยู่หออยู่เฮือนจ๋นปอบ่ได้ก็มี หมู่เฮานี่โชคดีเนาะ ผ่านไปแล้ว ญาติโยม นับตั้งแต่ตะวานี้มาจ๋นเถิงปัจจุบัน ตะวานี้อากาศร้อนเป๋นบางตี้ เวลาประมาณสักเกือบจะ 3 โมงเนี่ย อุณหภูมินี่พุ่งขึ้นไป 40 องศา แต่ปัจจุบันตี้ก่ำลังนั่งอู้นั่งจ๋าไหว้พระสวดมนต์นี่ก็ 18 องศา ก็ยังเรียกว่าอบอ้าวอยู่ แต่ทุกคนก็อยู่ได้ เพราะเหตุใดญาติโยมจึงอยู่ได้ เพราะเหตุว่าจ๋ำเป๋นต้องอยู่ นับตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจ๋นเถิงปัจจุบันบ่าเดี่ยวนี้ ตะวานี้กิ๋นข้าวงายเรียบร้อยแล้ว อาตมาภาพก็ออกไปตี้สถานศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม ตี้จะมีงานปอยหลวงวันตี้ 20 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 เนี่ย ก็ไปอยู่ตี้หั้น ไปดูญาติโยม ไปชี้ไปแนะ ไปบอกไปกล่าว จ๋นเถิงเวลาฉันเพลก็นั่งฉันเพลร่วมกับญาติกับโยม แต่วานี้ก็เลี้ยงข้าวปลาอาหารต๋ามเคย <laughs> ต๋ามเคย วันนี้ก็คงต๋ามเคย ฉันข้าวเรียบร้อยแล้ว ก็มีคุณแม่รุ่งอรุณ อุจเจริญ พร้อมลูกหลาน กัลยาณธรรม กัลยาณมิตร บ้านอุโมงค์ ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมือง จังหวัดลำพูน ได้นำน้ำดื่มไปถวาย 100 แพ็ค เลี้ยงงานปอยหลวงวันตี้ 20 เมษานี้ ต้องขออนุโมทนาต่อแม่รุ่งอรุณ อุจเจริญเน่อ หื้ออยู่ดีมีสุข อิมากาขึ้น ขึ้นอันใดสมปรารถนาจุเยื่องจุประก๋านเน่อ ญาติโยมตังหลายเน่อ ก็พอดีเวลาเดียวกั๋นนี้ ลูกหลานเหลนของแม่รุ่งอรุณ อุจเจริญ คือนางสาวนิชา ไตรรัตนโชติ นางสาวประภาวี ไตรรัตนโชติ แล้วก็เด็กชายไตรคุณ ไตรรัตนโชติ เปิ้นได้มากระทำบุญคล้ายวันเกิดนะ คล้ายวันเกิดต๋นตั๋ว ก็นำข้าวสารมาถวายถุงใหญ่นั่นนะ เอาไว้เลี้ยงปอยหลวงอะเนาะ พร้อมกับจตุปัจจัยไทยทาน มากระทำบุญคล้ายวันเกิดต๋นตั๋วนะ ก็ขออยู่เย็นเป๋นสุขเน่อ ลูกเต้าตังหลายเน่อ อายุมั่นยืนยาวเน่อ กึ๊ดสิ่งนึ่งประก๋านใดได้สิ่งนั้นเน่อ อาตมาต้องขออนุโมทนา อยู่ตี้หั้นปอสมควรก็กลับเข้าวัดมาอาบน้ำอาบท่า ใส่ผ้าใส่ครัวก็เดินทางออกวัดไปตี้เมืองฝางบ้านป่าบง ตำบลแม่ข่า อำเภอฝาง เชียงใหม่ ไปอะหยัง ไปแสดงธรรมในงานขาวดำ เพราะว่าคนตี้ต๋ายนั้นเป๋นปี้สาวของโยมตี้อยู่หนองตองและตาดตุ้นโจ้ ก็จ๋ำเป๋นต้องไป เปิ้นจะเผากั๋นวันพูก โอ้ ดูแล้วบรรยากาศสดชื่น ชื่นมื่นดี เพราะญาติโยมมีความตั้งอกตั้งใจ๋สดับรับฟังธรรมเตสนา โดยโสตประสาทอันแน่วแน่นิ่ง และโดยจิตใจ๋ตั้งมั่นเป๋นสมาธิ พระเจ้าก็ใจ๊เวลาเหียประมาณ 45-50 นาทีก็เอวัง ออกจากหั้นมาญาติโยม 3 ทุ่มนะ 3 ทุ่ม มาเถิงตี้วัด บ่เถิงเตี้ยงเลย บ่เถิงดียัง 18 นาทีก่อน แสดงว่ารถวิ่งไปเนี่ยใจ๊เวลาบ่เถิง 3 ชั่วโมง มาเถิงก็เตี้ยงกว่าก็พักผ่อนนอนหลับสบาย หลังจากไหว้พระสวดมนต์ เจริญจิตภาวนาแล้ว ก็นอนหลับสบาย ตื่นมาก็สบาย เพราะเฮามีพระพุทธ เฮามีพระธรรม เฮามีพระสงฆ์ เฮามีป้อ เฮามีแม่ดูแลรักษา เฮามีพระอุปัชฌาย์ เฮามีครูบาอาจ๋ารย์ ผู้ถ่ายทอดศิลปะวิชาความรู้ต่างๆ หื้อแก่เฮา เปิ้นก็ปกป้องคุ้มครองรักษา ฉะนั้นญาติโยมต้านพุทธศาสนิกชนตังหลาย อาตมาจะบอกบ่อยครั้งอู้หลายเตื้อ หื้อญาติโยมฟัง เนี่ย จ๋นปอจะมาเถิงปี๋ใหม่เมืองเหนือแหมละนะ เมืองเหนือแหมละ จะว่าสักกี่วันข้างหน้า วันพูกก็จะเป๋นวันตี้ 1 เมษาละ ปี๋นี้เขาก็โจษยันกั๋นว่าสังขารล่องวันใดกั๋นแน่ วันพญาวันเอาวันใดกั๋นแน่ ต๋ามสากลของระบบของไทยๆ เฮาตี้ผ่านมาก็ยึดกั๋น วันตี้ 13 เป๋นวันสังขารล่อง วันตี้ 14 เป๋นวันเนาวันเน่า วันตี้ 15 เป๋นวันพญาวันเนี่ย แต่คนตังหลาย เปิ้นก็บอกว่าสังขารเนี่ยล่องวันตี้ 14 15 เป๋นวันเน่า 16 เป๋นวันพญาวัน นี่ก็สุดแล้วแต่ใผจะเอาวันไหนก็ได้เน่อ สำหรับอาตมาภาพ ดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป๋นวันดี เป๋นวันทิถีอันวิเศษ ดียังปอนะ เป๋นวันทิถีอันวิเศษ ฤกษ์งามยามดีนั้น เวลาเป๋นฤกษ์เป๋นยามดี บ่เกยทำหื้อคนเสีย แต่คนตังหลายนะ ตี้ทำหื้อฤกษ์หื้อยาม เวลาเสียไปโดยว่างเปล่า ฉะนั้นญาติโยม ตุ๊เจ้าบ่ขัดใผ ถ้าเฮาไปขัดเป๋นสิ่งตี้มันม่วนเนาะ ถ้าได้วันตี้ 13 เป๋นวันสังขารล่องก็สุดแล้วแต่ 14 ก็ดีเหมือนกั๋น 15 เป๋นวันเน่า 16 เป๋นวันสังขารล่อง เอา 14 เป๋นวันเน่า วันตี้ 15 เป๋นวันพญาวันก็ได้ มันก็ตึงบ่ขึดบ่จาหยังอะ เพราะเฮาจะทำดีกั๋นนะ เฮาจะทำดีกั๋น แล้ววันมหาสงกรานต์ไปเรียบร้อย ก็เริ่มงานตุ๊เจ้าละ ปอยหลวง ตานวิหาร ตานกุฏิ ห้องน้ำ ศาลา ตี้สถานศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรม อันเนี้ยญาติโยมในชีวิตเฮาจะอยู่ด้วยความบ่ประมาท เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันบ่เตี้ยงแต๊แน่นอน เกิดแก่เจ็บต๋าย มันเป๋นเรื่องธรรมดา เป๋นเรื่องตี้ทุกคนหลบบ่ได้ หนีบ่ป๊น จะไปขาบในตี้ไหนก็ตึงได้ ขนาดองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ พระองค์ต้านก็ยังดับขันธ์สู่ปรินิพพานไป ญาติโยมต้านฟังตังหลาย พระพุทธเจ้าของเฮาเนี่ยเป๋นหน่อพุทธังกูรมาก่อน บำเพ็งบารมีธรรมตึง 10 ข้อ ตานะบารมีเป๋นต้นไป ได้บำเพ็งบารมีธรรมมาจ๋นเถิงตี้เรียกว่า ได้ตรัสรู้เป๋นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ แต่ก๋านตรัสรู้ของพระองค์นั้น ต้านก็ทำทุกสิ่งทุกอย่างหลังจากตี้ได้เสด็จออกทรงผนวชหรือบรรพชา ณ ตี้ฝั่งแม่น้ำอโนมานาที ก็ได้บวชวันนั้น โดยมีนายชนะ นมากันทกะเนาะ ตี้นำไปส่งตี้หั้น บางตี้ก็ว่าเปิ้นเหาะไป บางตี้ก็เดินไปต๋ามปกติเนี่ย อันใดจะถูกจะผิดก็พิจารณาโดยเหตุโดยผลของญาติของโยมเน่อ ก็เป๋นตี้ยอมรับแก่หมู่ญาติ แก่บุคคลทั่วไปนะ พระสมณะโคดมเนี่ย เมื่อบวชแล้ว ก็ได้ไปอยู่ตี้อนุปิยะอัมพวัน เป๋นแคว้นมัลละชนบท ไปอยู่ตี้หั้นได้ 7 วัน 7 คืน แล้วก็อย่างว่าญาติโยม พระองค์ต้านนั้น ก็ได้เสด็จจาริกไปต๋ามนครต่างๆ ไปต๋ามแคว้นต่างๆ ทีนี้ก๋านออกจาริกธรรมนั้น หลังจากตี้พระองค์ได้ทรงตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คือเป๋นพระพุทธเจ้า เมื่อเสด็จไปสั่งสอนเวไนยสัตว์ตังหลายนั้น เวลานั้นญาติโยมพระเจ้าพิมพิสารเนี่ย เป๋นพระเจ้าแผ่นดินเนาะ ก็ยินดีเป๋นอย่างมาก ตี้ได้ปบได้ปะพระพุทธเจ้า ญาติโยมต้านผู้มีเกียรติตังหลาย ต้านตี้ฟังตังหลาย อันว่าพระเจ้าพิมพิสารนั้นน่ะ ได้กราบอาราธนานิมนต์พุทธเจ้าของเฮาเนี่ยว่ามาอยู่อย่างอี้ดีกว่า เสวยราชสมบัติดีกว่า มันเป๋นเกียรติเป๋นยศ แต่พุทธองค์ก็บ่เอา เมื่อเป๋นอย่างอั้นแล้ว พระพุทธองค์ก็ได้อู้ได้จ๋ากับพระเจ้าพิมพิสาร แล้วก็อนุโมทนา แล้วก็ได้เสด็จไปโปรดพระองค์อื่นๆ หลังจากตรัสรู้พระมหาบุรุษ ก็ได้รับปฏิญญาณนั้นต่อพระเจ้าพิมพิสาร เพราะเปิ้นขอหื้อมาเตสนาธรรมหื้อเปิ้นฟัง ต่อจากนั้นก็มุ่งค้นหาพระสัมมาสัมโพธิญาณต่อไป ขนาดบวชแล้ว ญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย ก็ยังได้ศึกษาในสำนักต่างๆ เป๋นต้นว่าในลัทธิของดาบส ไปสำนักอาจ๋ารย์ตี้มีจื้อมีเสียง คืออาฬารดาบส กาลามโครธ และก๋านศึกษานั้นได้เพียงสมาบัติ 7 คือรูปฌาน 4 อรูปฌาน 3 ต่อด้วยอุทกดาบส ได้สมาบัติ 8 คือรูปฌาน 4 อรูปฌาน 4 จ๋นหมดความฮู้ของอาจ๋ารย์ตึงสอง ก็หันว่าบ่ใจ้หนตางความตรัสรู้ จึงได้เสด็จออกจากสำนักอาจ๋ารย์ตังสอง มุ่งสู่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ซึ่งเป๋นสถานตี้เหมาะแก่ก๋านบำเพ็ญสมณธรรม พระองค์ก็ไปประทับอยู่ตี้นั้น แล้วก็กระทำความเพียรตี้นั้น ก็ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาสามวาระด้วยกั๋น ดังตี้ได้กล่าวไว้ ก็บ่ได้สำเร็จนะ อันนี้ญาติโยมคนเฮาบางครั้ง ก๋านประพฤติ ก๋านปฏิบัติ ก๋านตั้งใจ๋เยียะหยังนะ มันก็ผิดตี้ผิดตางไปนะ เหมือนพระพุทธองค์เนี่ย อยากจะเป๋นพระพุทธเจ้า เป๋นพระสัพพัญญู ก็บำเพ็ญทุกขกิริยา แต่ว่าจะเป๋นเรื่องราวอย่างใด ก้อยอู้ก้อยจ๋ากั๋นฟังกั๋นต่อไป ในโอกาสหน้า วันนี้ก็หันว่าเป๋นเวลาปอเหมาะปอดีเนาะ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง ปบกั๋นใหม่เน่อ ป้อออกแม่ออกเน่อ เจริญพร
นอกเหนือความควบคุม ภัยพิบัติที่เกิดขึ้น